สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Time Machine อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปนานเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำอีเวนต์ของ Marvel นะครับ อีเวนต์ Original Sin นะครับ กับดวงตา The Watcher ที่หายไปนะครับ ยังก็ช่วยติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ไอหัวเหม่งนี่ก็คือ watcher ผู้ที่มองเห็นทุกสรรพสิ่ง เขาเฝ้าดูทุกคนมาเนิ่นนาน มันคือภารกิจที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะเป็นสักขีพยานต่อสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ เขาได้มองเห็นทุกสรรพสิ่งที่สวยงามและชั่วร้าย ซึ่งโลกของเราต้องแบกรับเอาไว้ เขาได้เฝ้ามองเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลก แต่อีกด้านหนึ่งเขาได้มองเห็นการเคลื่อนไหวอันเงียบงัน ซึ่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่พวกเราไม่สามารถสังเกตเห็น เขามองเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา เขา มองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น หรือแม้สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว และแม้กระทั่งในวันถัดมา The Watcher ก็ยังคงเฝ้ามองด้วยความประหลาดใจว่าเขาจะเห็นอะไรเกิดขึ้นต่อไป บ้านของเขาเก่าแก่ยิ่งเสียกว่าดวงอาทิตย์และเปี่ยมล้นไปด้วยพลังงานที่ไร้ขีดจำกัด อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีที่โคตรเทพกว่าโทนี่ สตาร์ก ตอนนั้นเองที่เขาได้รับรู้ว่าสิ่งที่เขามองเห็นในวันนี้ และในช่วงวินาทีนั้น เขาได้รับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับผู้คน ซึ่งอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับเขา อูตู The Watcher รับรู้ถึงความกลัว แต่เขาก็ไม่ได้กระพริบตาหรือวิ่งหนี เขายังคงเฝ้ามองต่อไปโดยไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด เพราะมันไม่มีอะไรที่เขามองไม่เห็น ข้ามองเห็นเจ้า ตูม เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นบนฐานดวงจันทร์แห่งนี้ ณ ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ด้านนอก F-16 ของ Avenger ก็จอดเทียบท่าที่ลานจอดรถ ในร้านเหล่าสมาชิก Avenger ก็นัดเพื่อนเก่ามาทานอาหารด้วยกัน เหล่า Avenger ก็คุยโม้กันไปสักพักเรื่องสงครามโลกสมัยก่อน และโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา นี่โรเจอร์พูด เสียงนั้นก็คือ thor เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดช้าๆหน่อย thor นายพูดว่ายังไงนะ มีงานเข้าอีกแล้วสิท่า นี่นายแน่ใจเหรอ มันเป็นไปได้งั้นเหรอใจเย็นๆนะพวก เดี๋ยวพวกเรากำลังจะไป ฟิลลี่ ไปเลยพวก เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องโต๊ะนี่เอง ไปช่วยโลกเถอะ อันที่จริงฉันว่าคราวนี้นายน่าจะอยากไปกับพวกเรานะนิก โทษทีนะสตีฟ แต่นายก็รู้ว่าฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นอีกแล้ว ฉันไม่มีหน้าที่แบบนั้นอีกแล้ว ฉันก็คงไม่ถามหรอก ถ้าพวกเราไม่ต้องการนายให้นายไปช่วยสำหรับเรื่องนี้ แสดงว่าเรื่องใหญ่สิท่า และมันเกิดที่ไหน ดวงจันทร์ ที่นั่นไม่เคยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหรอก งั้นตกลง แต่ฉันจะเป็นคนขับเอง 5 นาทีต่อมา อเวนเจอร์ก็บินขึ้นสู่ดวงจันทร์ thor ได้พูดขึ้น ข้ากำลังมุ่งหน้าผ่านห้วงอวกาศไปยังมิดการ์ด แต่แล้วกลับมีบางสิ่งบางอย่างกระทบกับหน้าข้า และมันก็คือเลือด เลือดกระจายอยู่ในอวกาศ จากนั้นข้าได้เล็งเห็นถึงควันไฟจากพื้นที่สีฟ้าของดวงจันทร์ ซึ่งมันมาจากที่อยู่ของ The Watcher ข้าได้เข้ามาที่นี่และพบเขาในสภาพแบบนี้ ข้าได้ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่บินดูรอบดวงจันทร์แล้วนะ ไม่มีผู้อื่นเลย iron man ฉันก็รู้แล้วนะว่ามันดูเป็นยังไง แต่ฉันแค่ไม่อยากพูดเท่านั้นเอง ฟิลลี่ งั้นให้ฉันพูดเอง เพราะมันไม่จำเป็นต่ออัจฉริยะอะไรเลยที่จะพูดแค่เรื่องแบบนี้ watcher ถูกควักลูกตาไป ไอเวรตะไลไหนมาทำแบบนี้วะเนี่ย ฉันไม่ได้รับสัญญาณชีพอะไรจากร่างกายเขาเลย นั่นหมายความว่าเขาตายแล้วแน่ๆ ใช่ก็คงงั้นแหละ ก็มีหลุมใหญ่ๆบนหัวเขาอีกนะ ใครกันที่มีพลังพอที่สร้างหลุมบนหัวขนาดนี้ได้นะธานอสหรือไอกากหัวแดงเลสเกา มันเป็นรอยกระสุนปืนและฉันเคยเห็นอะไรแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง ถ้าพวกเราโชคดีอาจจะเจอกระสุนที่เจาะอยู่บนกระโหลกเขาก็ได้นะ ปืนบ้าอะไรทำได้ขนาดนี้วะเนี่ยอีดอก นั่นคือคำถามที่พวกเราต้องหาคำตอบโดยเร็ว ดวงตาของเขาหายไป จากการชันสูตรมันหายไปทั้งสองข้างเลย ใครกันที่ทำแบบนี้
มันเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะมองเห็นอะไรที่ไม่ควรจะเห็นเข้าน่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน โลแกน พอจะดมกลิ่นอะไรได้ไหม ไม่เลยแคป มีแต่กลิ่นของพวกเรา อากาศที่นี่มันมีกลิ่นยาฆ่าเชื้อ เจ้าเครื่องจักรนี่คงทำความสะอาดให้มันตลอด พูดถึงเรื่องเครื่องจักร ฉันว่าดวงตาคงไม่ใช่อย่างเดียวที่เจ้าฆาตกรนั่นเอาไว้หรอกนะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่หายไปด้วย มันอาจจะเป็นได้ทั้งอาวุธเทคโนโลยีระดับสูง ใครจะไปรู้ว่าพวกเราพูดถึงอะไรกันอยู่ แต่ฉันว่าสิ่งที่เก็บอยู่ที่นี่น่ะ มันต้องเป็นสิ่งที่โหดร้ายแน่ๆ เอาละเอาละตอนนี้พวกเรามีฆาตกรที่ยังลอยนวลอยู่ พร้อมกับอาวุธปืนที่สามารถฆ่า watcher ได้ และของอะไรไม่รู้ที่พวกมันเอาไปอีกด้วย อย่าลืมเรื่องดวงตานั่นล่ะ เห็นแล้วใช่ไหมนิก ว่าทำไมฉันถึงให้นายมาด้วย นายต้องให้ชิวมันจัดการเรื่องนี้นะแคป และหน่วยงานอื่นๆด้วย แน่นอน แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่พวกเราต้องให้ความสนใจซะหน่อยนะ สตีฟ นายทำรายการของคนที่รู้ว่า The Watcher มีอยู่จริง การปล่อยให้ฆาตกรลอยนวลนั้นไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ และอีกอย่างใช่ว่ารายชื่อพวกนั้นจะมีแต่คนเลวหรอกนะ การสืบค้นบางทีก็ต้องลงลึกสู่สถานที่อันดำมืดอยู่บ้าง มีใครบางคนถูกฆาตกรรม สิ่งที่ฉันต้องการในตอนนี้ก็คือความจริง นายช่วยฉันได้ไหมล่ะ ฟิลลี่ เดนิโคโพลิส เมืองแห่งความตายของวากันดา เสียงประหลาดพูดขึ้น
แต่น่าจะได้ยินแล้วใช่ไหมว่ามีการฆาตกรรมกันที่บนดวงจันทร์น่ะ
black panther ฉันได้ยินแล้วมันมีการแจ้งเตือนของ captain america ก่อนที่นายจะโทรมาเสียอีก และนั่นทำให้ฉันรู้ว่านายรู้อะไรบางอย่างที่พวกเขาไม่รู้น่ะ
ฉันรู้ว่ามันมีบางอย่างที่อเวนเจอร์ไม่สามารถทำได้และนี่คือหนึ่งในนั้น
black panther แล้วนั่นที่ทำให้นายคิดว่าฉันทำได้งั้นเหรอ
ฉันแค่คิดว่านายน่าจะเป็นสถานที่ที่อเวนเจอร์ไม่กล้าเข้าไปน่ะ
ฉันไม่คิดว่านั่นเป็นคำชมหรอกนะ
แต่ฝั่งฉันฉันคิดว่ามันเป็นคำชมนะแล้วดูนี่สิบนจอปรากฏภาพสัตว์ประหลาดนานาชนิดขึ้นมา
นี่แกเอาอะไรให้ฉันดูวะเนี่ย
ผู้นำทางยังไงล่ะ หนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่ฉันติดตามมาอย่างยาวนาน ทุกสิ่งที่เคยไม่ถูกพบเห็นเปล่าที่ซ่อนเร้นในมือของชายคนนั้นถือแท่งสีเขียวปริศนาบางอย่างเอาไว้
นายนี่มีลับลมคมในสิจริงนะ และฉันก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยเนี่ย เจ้าพวกนี้นายเชื่อจริงๆหรือว่ามันจะนำไปสู่ฆาตกรที่ฆ่า watcher ได้นะ ฉันเชื่อว่ามันจะนำไปหาคำตอบเลยนะ งั้นส่งมันให้อเวนเจอร์สิ เพราะฉันก็มีประเทศให้ปกป้องอยู่แล้วน่ะ งั้นลองดูไฟล์ที่ฉันส่งไปแล้วกัน ดูสิ มันจะเป็นอันตรายต่อทุกคนขนาดไหนน่ะ นี่ฉันไม่มีเวลามาเล่นเกมหรอกนะ ผ้าก็ยังไม่ได้ซักเลย ถ้าคำตอบมันอยู่ในนี้ แล้วนายต้องการใช้ไปทำไม มันไม่มีคำตอบหรอกนะ มันมีแต่คำถามที่ควรถูกถามน่ะ และสถานที่ที่นายควรไปถามพวกมันและมองดูพวกมันแล้ว มันมีสถานที่ที่น่าสนใจอยู่ แต่ฉันคงไปได้ไม่ครบทุกที่นะ ใช่ นายไม่มีทางทำได้คนเดียวอยู่แล้วน่ะ ไม่ต้องมาพูดแบบนี้เลย นายจัดทีมไว้ให้ฉันแล้วสิท่าใช่ ฉันจัดทีมไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเขาก็ไปหานายเองแหละ นี่นายล้อฉันเล่นใช่ไหมอีดอก ที่ไหนสักที่สมาชิกอีกสองคนของ black panther อยู่ที่นี่แล้ว 1. ant man ยอดมนุษย์ตัวจิ๋วที่มาพร้อมกับมันสมองที่โง่เง่าเต่าตุ่น 2. emma frost mutant พลังโทรจิตโทรฟรี 24 ชั่วโมงผู้ทรยศแห่งกลุ่ม X-Men ซึ่ง ant man ดูจะสนุกกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ แต่เอมม่าดูจะไม่สบอารมณ์นัก และยิ่ง ant man พูดจี้จุดว่าใครที่เรียกเธอมาช่วยได้นั้นต้องกุมความลับของเธอไว้แน่ๆ ก็ทำให้เธอเดือดขึ้นมา แต่ก่อนจะทะเลาะกัน black panther ก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับรถหัวสว่านจากใต้ดิน ลอสแอนเจลิส punisher กำลังไต่สวนและรีดข้อมูลจากคนร้ายคนหนึ่ง และ dr.strange ก็เข้ามา เขาอู้แต่นะ ฉันรู้ว่าหมอนั่นพูดความจริงตั้งแต่15 นาทีแรกแล้ว พวกเราก็ควรจะไปกันได้แล้วนะ รอให้ฉันเสร็จงานก่อนสิดอก แต่แล้ว dr.strange ก็ร่ายมนต์ให้คนร้ายที่ถูกจับตัวหายไป ฉันส่งมันไปต่างมิติแล้วละ ทำความเข้าใจก่อนนะคุณหมอ เราไม่ใช่เพื่อนหรือคู่หู ถ้าทำแบบนั้นอีกฉันจะยิงกระบาลนายแน่ๆ เอาละจบเรื่องนี้ก็ได้แล้วล่ะ ที่บริเวณวงโคจรของโลก มูนไนท์และวินเทอร์โซลเจอร์ทั้งคู่ได้รับการร้องขอให้มาทำการสืบค้นการตายของ the watcher จากบุคคลปริศนาคนหนึ่งเช่นเดียวกับพวก black panther แต่ตอนนี้เขากำลังรอสมาชิกอีกคนหนึ่ง ฟิลลี่ เริ่มจากสิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนก่อนเลย ฆาตกรของเรานั้นไม่ใช่มือสมัครเล่น นายไม่มีทางจะมายังดวงจันทร์แล้วไปบ้านของ the watcher จากนั้นก็เอากระสุนเป่าหัวเขาได้โดยไม่รู้ตัวหรอกนะว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะ มันชัดเจนเลยว่าเป็นการยิงสังหารในนัดเดียว มันไม่มีทั้งอาการตื่นกลัวมือสั่น มันเป็นคนที่ไม่ลังเลที่จะยิงไกปืนเลยแม้แต่น้อย ฆาตกรของเราเคยฆ่าคนมาก่อน เหมือนว่าฟิลลี่กำลังจะพูดกับใครบางคน นิก นิก นายกำลังพูดกับใครอยู่เปล่า เปล่าเปล่าไม่มีอะไร และแคปก็ยื่นเศษผลึกสีเขียวให้เขาดู วีโดขุดเอาเศษพวกนี้ออกมาจากกะโหลกของ the watcher พวกเราคิดว่ามันเป็นกระสุนที่ใช้ในการยิงน่ะ มันเปล่งแสงสีเขียว ใช่ และฉันก็รู้ดีว่าไอ้พวกสีเขียวๆเนี่ยจัดการไม่ได้ง่ายๆแน่นอน งั้นพวกเราต้องรีบคุยกับแบนเนอร์ให้เร็วที่สุด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีการติดต่อมาจากแฟนตาสติกโฟร์ว่า มันฟังดูเหมือนแบบ พวกเราจะได้ตัวผู้น่าสงสัยรายแรกอยู่แล้วนะ ที่ไหนสักที่แห่งนิวยอร์ก เดอะติงโดนศัตรูที่เรียกว่า mindless one เล่นงานท่ามกลางสภาพเมืองที่เละเทะไม่เป็นชิ้นดี และเนื่องจากอยู่ในเมืองเดียวกัน สไปเดอร์แมนที่เห็นเข้าเลยมาช่วยอีกแรงหนึ่ง นั่นมันเป็นปีศาจสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งสุดๆจากต่างมิติเชียวนะ เรื่องนั้นไม่ต้องบอกข้าก็รู้แล้ว จากนั้นพวกเขาก็โดน mindless one โจมตีเข้าใส่โดยพลังโทรจิต ติง จะตามคำขออัดมันลงไประวังแขนของมันด้วย และตามที่สไปเดอร์แมนพูด ไอปีศาจนั้นแข็งแกร่งจริงๆ จนสามารถฉีกใยให้ขาดได้อย่างง่ายดาย ไม่ แกจะไม่พาฉันกลับไป ฉันไม่ควรไปที่นั่นเลย พวกเราไม่ควรจะไปที่ดวงจันทร์เลย สไปเดอร์แมน ดวงจันทร์เกี่ยวอะไรด้วย สิ่งที่พวกเราค้นพบนั้นเปลี่ยนแปลงฉัน มันเปลี่ยนแปลงพวกเรา ทำให้พวกเรามองเห็น และเจ้าคนบนดวงจันทร์นั้นมันรู้ การทำให้พวกเรารู้เป็นการแก้แค้นของมัน แล้ว mindless one ก็เล็งปืนไปยังทั้งคู่ เวรแล้วนั่นมัน ultimate nullifier เฮ้ยพวกเราไม่ใช่ศัตรู ถ้ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับไม้พวกเราช่วยนายได้นะ แกเป็นสิ่งที่ฉันเห็น และทำอะไรลงไปไม่ได้ บาปคือสิ่งเดียวที่ฉันมองเห็น มันคงจะดีกว่านี้ถ้ามองไม่เห็นอะไรเลย แล้ว mindless one ก็หันปากกระบอกปืน ultimate nullifier เข้าไปที่หัวและลั่นไกอย่านะ แต่สายไปแล้ว อย่างไรก็ตามความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะดูเล็กน้อย แคป เบน เกิดอะไรขึ้น ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม ไม่หรอกแคป ไม่ทุกคน และตอนนี้ mindless one ก็เหลือเพียงแค่มือกับ ultimate nullifier เท่านั้นเอง แคป ห้ามใครแตะ ultimate nullifier ตรงนั้นจนกว่าทีมพิสูจน์หลักฐานจะลงมาถึง แคป นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ มันเป็นความจริงหรือเปล่าที่พ่อหัวล้านตัวใหญ่ได้ตายไปแล้วนะ ฉันต้องการให้พวกนายและคนอื่นๆถอยไปก่อนนะ และตอนนี้ฉันเองเป็นคนคุมคดีนี้อยู่ เอาล่ะ พวกเรามีคดีฆาตกรให้ไล่ตามไปทำงานกันได้แล้ว และสมาชิกทีมอื่นๆก็เริ่มเคลื่อนไหวในส่วนต่างๆของโลก รวมถึง Winter Soldier Moon Knight และกาโมราด้วย ณ ที่ไหนสักแห่ง พวกเราเสียไปหนึ่งตัวแล้ว และพวกมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ใช่แล้ว มันก็เหมือนพวกเรานั่นแหละ สิ่งที่พวกเราขโมยมามันเร่งวิวัฒนาการของพวกเราโดยที่พวกเราไม่รู้ตัวเลยนะ ใช่ แต่มันไม่ใช่ตาของพวกเราหรอกนะที่ฉันจะสนใจให้มันเปิดกว้างนะ และในมือของชายปริศนาผู้นี้เขาได้ถือครองหนึ่งในดวงตาของ watcher จบไปแล้วนะครับกับ Original Sin Part ที่ 1 นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ เพราะคลิปเพจเงียบเหงามากเลย ไม่มีไลค์เลยตอนเนี้ย <laughs> ยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีครับ